อยู่ป่ายางเฮาบ่
ที่ได้เฮ็ดมาฝาก
ครับอยู่ป่ายางครับ
โอ้ยมันสิออกไปเรื่อยๆดินี่เนาะมันฮ้อน
ยังได้กะ ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานเด้อ
ประมาณนี้ครับ
ครับสาธุสาธุเด้อครับผม
คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นล่ะ ยังได้กะพวก FC นี่คือจังนายต้อมนี่ต้อมน้อยร้อยล้านเอาเฮ็ดมาส่งยาย
อืม
ก็ขอขอบคุณขอบคุณลูกหลานหลายๆก็ให้ FC ดูแลเบิ่งแยงเลยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมน้อยร้อยล้านเด้อค่ะเด้อ
ครับผมสาธุสาธุ
แม่นอยู่บ่
โชคงาน
ครับผม
100 ล้านนี่
ครับผม
ร้อยล้านก็หาบ่เศร้าเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะครับผมพี่น้องไปเก็บเห็ดพึ่งมานะครับผม นะครับ เอามาใส่สองเถาพี่น้อง เอามา ให้สองเถาอีกแล้วพี่น้องเมื่อกี้รอบที่แล้วกับเอาอันต่อมาให้นะครับ พึ่งมาหอดพี่น้องนะครับได้เลยอันนั้นอยู่ บ่ทันได้หอดเฮือนนะเขาได้อาบน้ำอยู่ <laughs> พึ่งหอดพี่น้องทุกหอด ตามมา ยาย
นะ
เอาเห็ดมาฝากครับผม
โอ
สองยายยายน้วลกับยายอันนั่งหน่อยครับ
เอ้า
เขาตะมาหอด
มีเวียกเฮ็ดงานเขาแล้วบัดนี้
เอางานเขาแล้ว
อืม โอ้ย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 มื้อใดก็ได้
นะครับผม
เฮ็ดแกงเฮ็ดจังใดล่ะ
เห็ดปวกให้ตะมาหอดเดียวนี่
ไปคู่มือโลด
คุณขาดแล้วมา
เอาถัดไม่ใช่เอ๊ะถัดนี่ถัดวะ
เออ
โอ้ทนบ่ถัด
โอ้
ขูดขา สองเท่าพี่น้องนั่งเฝ้ากันดองพี่น้องดองดองดองกัน
ดองอยู่นี่ล่ะ
เมื่อนั้นเอาตอมาให้เมื่อนี้เอาอัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรมาให้เมื่อนี้เอาอัน
สิมาขูดจังไดถอออกก็ให้กระซ่าให้เขาสันตัวนวล
เห็ดปวก
สร้างเฮาเด้
มันบ่มีกระเทศสัตว์เฮาบ่ได้ซื้อตัวสัตว์มันปึบลงโลด
พอเด็กแกงใหญ่ครับ
จูบเนาะโอ้ ย
เอาลูกเอา
กด
ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
เอา ครับผม
อยู่สวนเฮาบ่ล่ะอยู่ป่ายางเฮาบ่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ได้เฮ็ดมาฝาก
ครับอยู่ป่ายางครับ
โอ้ยมันสิออกไปเรื่อยๆดินี่เนาะมันฮ้อน
ยังได้กะ ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานเด้อ
ครับสาธุ
ครับ
คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นล่ะ
สาธุเด้อครับผม
ยังได้กะพวก FC นี่คือจังนายต้อมนี่ต้อมน้อยร้อยล้านเอาเฮ็ดมาส่งยาย
อืม
ก็ขอขอบบุญขอบคุณลูกหลานหลายๆก็ให้ FC ดูแลเบิ่งแยงเลยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมน้อยร้อยล้านเด้อค่ะเด้อ
ครับผมสาธุสาธุ
แม่นอยู่บ่
โชคงาน
ครับผม
100 ล้านนี่
ครับผม
ร้อยล้านก็หาบ่เศร้าเนาะ
ให้มันผลอะไรใหญ่
คุณเอากระตามาเนี่ยโอ้เอามีดนะ หาบ่เศร้ามันก็สิได้ตัว
บ่อาบหอดน้ำใหญ่ไปหาเขาขับเอาแตะมาปลาต้องหอดนี่ก็ตากเนื้อก็เอามาส่งนี่ถ้าผมกับข้างขูดขากัน
โอ้ยมาแตะปลาบ่ โอ้ เบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย
ครับขูด
อุ้ยเอามาตาม
ผู้ใด
ขากัน
กระตามีด
ก็อยากอันนั้น
หากีมีด
หาเรียกให้ผู้เฒ่าผู้ดี
ผู้ใดก็อยากให้กินมาว่าฉันบ่อึดแต่พี่น้อง
ครับ
อุบาทอุบายซะก็มองบ่
ผู้ดี เอามาให้แล้ว
ตามีดได้หั่น
ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องมานำผู้ดีแล้วมันจะถ่ายคลิปไปนำ ผู้ดีแนวแมวลงมาซั่น
เก็บหมดแล้วที่เราเก็บเข้าไปแล้ว
โอ้ย
เอา
เอาก็ให้พ่อลูกหลานเป็นได้ดอก
ให้เราเด้
เอานี้
ครับครับให้แล้วบ่ยากดอกยายบ่ยากขูดขาเห็ด
โอ้ยให้เราเด้ต้อมเรา ดูแลอยู่นี่ประจำมีหยังเราก็เอามามี
เก็บไปใส่
ไปเก็บ
ต่อเราก็เอามา
ครับผมไปเก็บอยู่อั่นป่ายางอยู่ให้มันพืชยาย
บ่
ครับ
ต่อกับเรานี่เรามาให้
ให้ผู้ใด
โอ้ ยจะมันสิร่ำสิรวย
ให้อันนี้ให้อันอดเหย้าอันนี้ให้อัน
นำผู้เฒ่า
โอ้
ให้พอซุปเล็กหน่อย
โอ้ยเพิ่นมีให้หันบ่
พอซุปเล็กหน่อย
โอ้ให้แต่เก่าเขาแหละ
คันอยากรวยล่ะเฮ็ดนำผู้เฒ่าเด้อ
ครับ
โอ้ย
โอ้แสดงผมสิรวยนี่เนาะเฮ็ดนำหมู่เฒ่าเนาะโอ้สาธุเด้อ
รวยล่ะเฮ็ดนำผู้เฒ่าผู้เฒ่ามัน
เบิด
ผมมาเฮ็ดนำดีๆเด้ผม
นั่นแล้ว
เอาเก็บไปไว้ใส่นวล
ครับ
อีหลีเด้
มีดเก็บไว้ใส่นวล
ไอ้บิ๊กนี่เราบ่ปายายเด้พอเราติดขึ้นเบิดเบิดเบิด
อยู่ใส่มีดนั่นเอาไปไว้ใส่สองดวง
ครับ
อยู่หลังบ้านพุ่น
พุ่น
ถึงบ่ถ่ายคลิปผมก็
โอ้ยเอาไปถ่ายยังไปเอามา
ก็จังว่าเฮ็ดให้เฮ็ด
คือเก่า
ศูนย์ปั๊บปั๊บศูนย์
ท่า แต่ศูนย์มันไม่มีค่าดอกศูนย์นั่น
มันบ่มีค่าแล้วเอาไปเพิ่มปืนหนึ่งห้าต้นโดน
หาเวียกให้ผู้เฒ่าเฮ็ดพี่น้อง หาเวียกให้ผู้เฒ่าเฮ็ดผู้ดีนะครับ
เออโดนโดนจังเพิ่ม
ผมเปิดคลิป
มันเศร้ากะไหนมาหัน
หาเวียกให้ผู้เฒ่าผู้ดี
ว้ายพ่อมึงเนี่ยเป็นหยังผู้ใดเฮ็ดนำผู้เฒ่า บิ๊กนี่บ่ถิ่มยายเด้ไปไสก็จูงไปนำ
ไปเอามา มีดนั่นให้กิน
จูงไปคู่หม่องโลดก็เลย
ตื่นมาคนหน่อย
ตื่นไปแล้วไปแล้ว
มันไหนเขาในบ้านเลยดิ
ผู้ใดทันอยู่นั่น
เขาเอาไปนั่น
บ่นั่งเลยบ่นั่งอยากเขาเมื่อ
ป้าเขาเอาไปแล้ว
อยากเขาเมื่ออยากเขาเมื่อแห้ง บ่นั่ง บ่ให้นั่งบ่ให้ป้ารุ่นนั่ง
อืม อืม
เล่นอย่างเดียวเมียของเมีย อันนี้ดาบาหน้าตัวมาให้เศร้าแกงกินง่ายไหม
อืมครับ
อันนี้สิเฮ็ดไว้ทาซุ่มไปซุ่มมา
ผู้ดีอั่นได้เวียกให้ผู้เฒ่า ขูดขา
อุ้ยบ่ผ่านจักเม็ด
พอได้แกง
เก็บ
ใครก็ไปหายายเนาะนั่งขูดซื่อๆเนาะ
ไอ้ติ๊กเมื่อนั้นอัน
สำบายได้อยู่ห่มที่นั่งท่าขูดขาโลด
อีนางติ๊กเอามาให้กันน้อยๆโอ้ยแกงแซ่บว่าซั่นน้อย เอาว่าสวัสดีเลยเนาะ
ยายนอนเพิ่นไปเอาแล้วมั้ง
อัน มันซ่อนเนาะ
ครับ แล้วยายนอนเราไปเอานั่นคือเราไปเอา
เอาไปเอามีด
มีด มาขูดคือ
ตายซะเนาะวะมานี่สิได้เมื่อเว้าบ้านหันต่อม มานี่สิได้เมื่อเว้าบ้าน
อืม
บ่มาให้กินนะสั่น
<laughs>
อันนี้นางติ๊กเอามาแน่นางอิดเอามาแน่มื้อเช้านางอิดก็มาอีกอะ
อ๋อบ่
ให้อีกเอามาเอามาก็แกงไว้แล้ว
อืม
เดี๋ยว เขากินมาหันล่ะ เขากินอีหยังเขากินปลาซิวแน่ เขาก็กินแกงเห็ดนั่นแหละนางอิดเอามาให้
เอาไผเอามาเอออีทเนาะ
นางอิดเอามาให้มื้อเช้านี่
เขาเจ้าได้หลายอยู่บ่
เอาอีหยัง
จ้ะ
เอานี่บ่
เพิ่นได้หลายอยู่บ่เพิ่นแกงมาให้โลดบ่เพิ่นเอาแบบนี้มา
บัวเพิ่นเอามาให้ขูด
แบบนี้คือแบบเดียวกันนี่บ่
บ่แม่นหมู่บ้านนี่บ่
โอ้ย
โอ้แกงแล้วเนาะลืม
เช้านี่แกงมังหัน
โอ้แกงแล้ว
เออ กันบานนี่เพิ่งกันสิได้มันว่า
ดอกงามพี่น้อง
มันบานเบิ
อื
ดอกกำลังงามเนาะ
ดว่าสั่นเพิ่นว่าต้อม
เฮ้ยบ้านอันนี้บ่เคยเห็นดอกมีแต่เห็ดปวก
นี่บ่ต้อม
เอามาให้เถือดๆอยู่
เอามาให้เถือดตัว
บ่ได้กินแหม
เขาก็เอามาให้ตัว
บ้านหินเหล็กไฟนี่บ่ธรรมดาเด้อมาเห็นน่ะ
บ้านร่ำรวยเด้อนี่เด้อ
นะครับมีทุกแนวยายแต่ว่าแต่หาเฮาดูหากินเพราะโบสตายดอกเพราะว่าเฮาอยู่บ้านนอกเฮา
อืม น่าแล้ว
โบสกิน
ซื้อกินแต่สิ่งว่าตัวนี้กันอยากบ่อยากซ้ำซุมื้อนี้เนาะ ว่ามันไข่มันป่วย
ถ้ายังเข้าไปหันคืออันหยังก็มาลำแม่นล่ะ
ว่ามันเป็นตุ่มเป็นตอ
อันนี้ครับ
มาลำอันมาใหม่แหม
ไม่อีกแล้วบ่
ก็มาบ่วินเนอร์น่ะลูก
บ่ลำคืนมื้อนั้นแหม
โอ้พุ่นนี่เพิ่นนั่งอยู่พุ่นเด้พุ่น
เรามาเล่นนำ
คุณ
เรามาเล่น
วินเนอร์
นี่คือเขาเรามาใหม่
เพิ่นไปกินข้าวนำเพิ่นสิพากันไปไสล่ะมื้อนี้
วินเนอร์กับอัน
สิพากันไปไสล่ะ
จักไหนเด้อ
ไปแล้ว
ไปล้อเล่นนี่ล่ะ
ขนของขนหยังไป
อ๋อ
ไปบันแฮบ่
แต่งตัวอยู่
อัน
ถ่ายงานบ่
ไปอัดMV
ถ่าย MV เพิ่น
เอ้าจำไม่ได้ไปนำบ่ จำไม่ได้ไปนำบ่
มันบ่ได้ไปดอกยายมันไปแค่นั้นแหละ
ต้องบ่ได้ไป
มันขับรถทางเขาไปซื่อ
ไม่หยัง
มาแห่หัวแหง หัวแหงหัวแหง
โอเคยายกลับก่อนมาเฮ็ดนี่ผมสิไปล้างเฮ็ดด้วยกันครับผม
เอออ่ะ อาจังไดกะ
ที่เอาไว้อยู่เป็นบ่
คอยกดไลค์กดแชร์ต้อมน้อยร้อยล้านนี้เด้อค่ะเด้อ
ผมขอบคุณอะไรครับ
ค่ะ
สาธ
ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายขอบคุณหลายยายผมไปล้างเฮ็ดต่อกันล่ะทางผลกันล้างมาทันแล้ว
ุ เออเอาให้ดี
ครับผม
ให้ดีไม่
ครับผมพี่น้องนะครับ นอกเหนือจากไอ้ให้เพิ่นแล้วก็เหลือกินพี่น้องนี่นะครับ แบ่งให้พี่น้องหลายเยอะใส่พวกให้พวกเนี่ยอึ๊บ
นี่ล่ะพี่น้อง ก็สิได้แกงอยู่ดอก
กับพวกเด็กแกงแบ่งกันพี่น้องให้ผู้เฒ่ากินน้ำนะครับ
ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวไง
มันก็สิยังอยู่พุ่นล่ะยาย
ครอบครัวไงครับผมอันนี้ซุปน้อยๆพี่น้อง
สั่งไหนสั่งนี้ลุยบัดนี้คือสั่งไหน
ขูดขา
ต้อมน้อยบ่
ทั้งตรงน้อยทั้งนี้ลุยน้ำกันเนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ FC ต้อมน้อยร้อยล้านหรือว่านิลุยนะคะ
จะใครจะลงแล้วไทยไปประทายลง
ถ้าไปฝากนิลุยนะคะ
ไทยไปไม่ลุย ว่าจะถ่ายลงต้มน้อยร้อยล้านก็ได้
อุ้ยดอกข้างของเรา ปวดหัวเนาะ
บักโมบักแตง
โม่บักแจงแกงว่ายุบได้นี่นอนดอกหน่อยเนาะ
ว้าย
ไปล่างไปข้างนอกพูด
เอาก็ไปตาหอนนักเดี๋ยวนี้
โอ๊ยล้างรถให้แม่ว่างั้นเพิ่นก็ล้าง
โอ้อาบน้ำโอ้เรียนน้ำมาอยู่นี่ว่ามันเหื่อสันดอก
เย็นน้ำ
แค่ได้หน่อยหอยสัง
เย็นน้ำได้เย็น
ขูดขาพี่น้องฤดูการเห็ดเนาะก็ได้กินเห็ดนะครับพี่น้องฤดูกาลยัง
ไม่ได้ควรได้ละหลาย
แม่น โคตรเห็ดตุ่มๆอยู่ นี่แหละพี่น้อง
เฮาได้ซ้ำนี้เฮาบ่หลายซ้ำเขาเจ้าได้
วิถีชีวิตคนอีสานเนาะอยากกินหยังก็หากินพี่น้องตามบ้านตามช่องนะครับผมหรือว่าจะกินปูปลานะครับผมไปใส่เป็ดใส่กลางกินกบก็ไปใส่กบนะครับผมอยากกินเห็ดก็ไปหาเห็ดฤดูกาลเห็ดเนาะปีละเทื่อพี่น้อง ฤดูกาลเห็ดนะครับผม หากินพอได้กินแต่อยากอยู่เด้พี่น้องอีสานบ้านเฮาเนาะอยากกินก็พอได้กินนะผมหากินง่ายนะผมบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับผม บ่ได้ซื้อ
บ้านบ่ได้เช่า
บ้าน
ต้มปลานี่นะเนี่ยต้ม
เขาบ่ได้ซื้อ สำบายคักคันแม่นบ้านเรานี่ล่ะ
ก็ ถือว่าเป็นโชคดีนะครับได้เกิดเป็นลูกอีสานเนาะบ้านเฮานะครับผมได้เกิดอยู่ทั้งบ้านนอกบ้านนาพี่น้องหากินง่ายก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับ
ต้มเลยตัวต้ม
นี่มันติดกัน
อากาศยังบริสุทธิ์พี่น้องไปหากะ
แต่มัน
ไหลลูกไหลไผ่เนาะน้ำปูนงน้ำปลาพี่น้อง ดีเด็ดมันจะยุ่งเหรอจ้อข้อข่อยหมุนเบิด
กะกัดคักกัดแน่เราวังเต็มหัวเราอยู่
หอมหน้าผากข่อยอยู่
กัดแต่เราผู้เดียวโลด
แต่
กับโอดผู้หนึ่งยุ่งมากมาก ข่อยมันบ่กัดบ่ได้เด้ขนาดข่อยใส่เสื้อกันสั่น
แล้วออกนี้แม่ครู
บ่แม่มันนั่ง
มันเปียกเด้ยายพี่ขึ้นเนาะพี่
ยามมาพี่ มันขูดใส่กันเอาไปแกงห่อนๆพี่น้องเบิ่ง
เปียกเปียก
สดน้ำกัน นั่น
ว่าเขาอยู่ปลามใหญ่หลายคนเดียว
เออยายนั่นละว่าอยู่
โอ้ย ดอกกำลังงามๆ
ป้าคำใหญ่เทียมให้อัน
เออเสียมให้พ่อใหญ่ไหมนั่นล่ะเราได้เป็นหาเป็นตัวพ่อใหญ่นั่น
ไม่ไหมล่ะ
พี่น้อง
พ่อใหญ่อันป้าอันนั้นน่ะ
กระมังดำ
พ่อใหญ่
ป้าลำไย
ยายเจ้าของเราว่าเขาเจ้าได้เราบ่ได้ได้ แล้วค่ะจะไปไต่ทางอื่น
ครับผมพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็สิปิดคลิปไปซับนี้ก่อนพี่น้องนะครับ
อู้พุ่นน่ะ
ครับผมพี่น้องนะครับ
ได้อยู่ไป
คลิปนี้นะผมก็สิจบไปซับนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิป เอาเห็ดไปส่งคุณยายทวดและคุณยายนวลนะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปให้คุณยายนวลเว้ยเอาเห็ดไปให้คุณยายนวล
สองเท่าดีใจเป็นหากว่า
สองเท่าเด็กแกงก็ขูดขาอย่าง
อ่ะ
ยิ้มเปื่อยเปื่อย ยายนวลก็เป็นยายบิ๊ก
ยายพ่อใหญ่บ้า
ยายพยานฟินแลนด์ ให้
มันพ่อใหญ่หมัวเด้จังหน่อย
งวดก่อนเพิ่นก็เอาต่อไปเพิ่นงวดนี้เอาอันยิ้มเปื่อยๆอยู่ผู้เฒ่าเพิ่นได้ขูดขาได้แกงพี่น้อง
เอาคนหน้าบ่
พอได้กินได้อยากนำกันเนาะ พอได้มีเบียกเฮ็ดนำกัน <laughs> มีเบียกเฮ็ดขูดขา
ยังไง
ไม่ไงเรา ครับผมสำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องต้อมน้อยร้อยล้านและก็นิลุยชาแนลนะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบไปในสำนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
And on and on we'll go.